เมื่อไม่กี่สัปดาห์มานี้เองได้มีการปรับสมดุลฮีโร่เพิ่มขึ้นอยู่ 2 ตัว หนึ่งในนั้นก็คือบักคริกแนกหรือว่าบักด้วงนั่นเอง คอมเมนต์ขอมาแบบนี้ก็จัดเลยสิครับรออะไร สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับผมอยู่กับผมอยากใส่หมากก่อนที่เข้าไปรับชมเนี่ยก็ขอพื้นที่ในการขายสติ๊กเกอร์ลายสักนิดนึงเนาะหน้าตามันก็กวนส้นตีนเหมือนไอ้คนทำนี่แหละถ้าหากใครสนใจไปที่หน้าช่อง กดไปที่เกี่ยวกับ จากนั้นก็กดไปที่ลิงก์ตรงนี้ แล้วก็ไปซื้อกันด้วยนะครับผม35 บาทเองเนาะเพื่อสนับสนุนให้บักอันนี้เนี่ยเลิกขี้เกียจทำคลิปสักทีขายของเสร็จแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย เริ่มมาแล้วก็มาดูกันก่อนแล้วว่า Kriknak เนี่ยปรับตรงส่วนไหนกันบ้างคือการปรับที่ท่าหนึ่งนั่นเองสำหรับ Terrify Blade หรือว่าท่าปล่อยแมงงอดของมันเนาะสำหรับการปล่อยแมงงอดเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นการทำ damage เป็นเวทแล้วก็สร้างความเสียหายเป็น Max HP เลือดศัตรูถึง 7%แต่ใน patch นี้เนี่ยถูกปรับใหม่นะผมให้กลายเป็น damage กายภาพแล้วก็แรงถึง 8% Max HP สูงสุดด้วย ก็หวานเจี๊ยบเลยครับปรับมาอย่างนี้ โดยปกติด้วงเนี่ยจะออกไอเทมกายภาพเป็นหลักอยู่แล้วเนื่องด้วยเป็น assassin ที่สร้างความเสียหายกายภาพเป็นหลัก การปรับ passive ในครั้งนี้ damage เนี่ยจะค่อนข้างคูณอย่างมหาศาลเลยผมในเรื่องของการยิ่งมีโบนัส damage หรือว่าโบนัสกายภาพเนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ยตัว damage เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกัน ถามว่าเพิ่มยังไงให้สังเกตดูตรงนี้ผมก็คือ 50 หน่วยพลังโจมตีจะเท่ากับ 1%ความเสียหาย ซึ่งก็คือถ้าเรามี damage 800 หน่วยเราก็สามารถเพิ่มได้ถึง 16%แล้วก็สามารถเอา 16%เนี่ยไปบวกกับอีก 8%ได้ก็ได้ทั้งหมด 24% โคตรแรงระเบิดชิบหายเลยครับสำหรับ late game ถ้าเป็น patch เก่าให้นึกภาพตามนะครับผมก็คือปกติด้วงเนี่ยไม่ได้ออก damage เวทอยู่แล้ว เพราะนั้นการสร้างความเสียหายเวทเนี่ยก็จะอยู่ที่ 7%เท่านั้นผมเพราะว่าโบนัส damage เวทเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นเลย ยกเว้นแต่เราเอาพลังแฝง Gunslinger มา Gunslinger ถ้าเต็มที่ได้6 stack เนี่ยก็อยู่ที่ 72 หน่วยพลังเวทเนาะซึ่งก็เพิ่มมาที่ประมาณ 8%กว่าๆนั่นเองค่อนข้างที่จะน้อยแล้วก็ต่างกับ patch นี้พอสมควรเลยครับผมแค่นี้ก็เห็นความต่างอย่างชัดเจนแล้วสำหรับ damage ใน patch เก่าและว่า patch ใหม่ แต่ถ้าไม่เชื่อผมก็ได้ลองคำนวณ damage มาให้ดูเรียบร้อยแล้วกำหนดให้ทาจิมีเลือดอยู่ที่ 11,480 และเรามีโบนัส damage อยู่ที่ 800 หน่วย 800 หน่วยเราได้คำนวณไปแล้วก็คือ 16%บวกกับ passive จากท่าหนึ่งก็คือ 8%เราจะได้ 24%ทีนี้มาหา 24%ของ 11,480 เราจะได้อยู่ที่ 2,755 นั่นคือ damage ที่เราสามารถทำได้ใส่กับตัวทาจิ แต่ด้วยก่อนของผมสำหรับทาจิตอนนี้ก็มีเกราะอยู่ที่ 1,029 หน่วย แล้วเรามีจอเกราะอยู่ที่ 160 ทำการหักลบเรียบร้อยทาจิจะมีเกราะอยู่ที่ 869 หน่วย การคำนวณ damage นั้นเราจำเป็นต้องเปลี่ยนเกราะที่เป็นหน่วยเนี่ยให้เป็นเปอร์เซ็นต์ก่อน ซึ่งก็คือเอา 869 หน่วย ไปเทียบกับกราฟตรงนี้ได้เลย ก็คือกราฟแสดงค่าเกราะนั่นเอง ซึ่งจะได้อยู่ที่ 58%จากนั้นให้เอา 2,755 ก็คือ damage ที่เราทำได้ในก่อนหน้านี้ ไปลบกับ 58%ของเกราะของทาจิ เราจะสามารถทำ damage ได้อยู่ที่ 1,157 แต่ damage จะมีการเพิ่มลดหรือว่าแกว่งไปมาบ้างเล็กน้อย เป็นยังไงกันบ้างสำหรับการมาวิเคราะห์การปรับ Kriknak ในครั้งนี้ ถ้าสนุกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แต่ถ้าใครเป็นสายเปย์ก็ฝากไปซื้อสติกเกอร์กันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีทุกคนด้วยเด้อ